พี่น้องครับ ข้อดีของการปลูกปาล์มเนาะ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูเนาะนะครับ ปกติทางปาล์ม อันนี้เขาเรียกทางปาล์มเนาะนะครับ ปีหนึ่งมันจะมี 24 ทางนะครับ แล้วทุกทางมันจะต้องมีทลายนะครับเนาะ ฉะนั้นปาล์ม 1 ปีต้องมี 24 ทลายนะครับ ตามธรรมชาติมันเนาะนะครับ แต่โดยทั่วไปนะครับ ปาล์มเนาะ 12 ทลายนี่ โดยเฉลี่ยต่อปีก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ แต่ถ้าปาล์มมันสมบูรณ์นะครับ ไม่มีการพักคอ ไม่มีการชะลอนะครับ 24 ทลายนะครับ แน่นอนนะครับ แต่ค่าเฉลี่ยมัน 8 ถึง 10 ทลายพอนะครับ ต่อต้นต่อปีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ปลูกปาล์มนะครับ ต้นหนึ่งนะครับ 8 ถึง 10 ทลายนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามานับดูว่า ต้นนี้จะมีกี่ทลายนะครับเนาะ เริ่มกันเลยครับ อันนี้ทลายที่ 1 เนาะ หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เห็นไหมครับ เก้าทลายนะครับ มันมีอยู่เก้าทลายเนาะ แต่ที่จริงอ่ะ ผมสับออกไปแล้วนะครับ ผมสับออกไปแล้วบางส่วนนะครับ มันก็เหลือไอ้ที่เหลือนี่มัน แต่จริงๆ แล้วมันสับไปแล้วบางส่วนเนาะ มันก็ออกมาบ้างนะครับ เนี่ยคือข้อดีของมันก็คือ ถ้าสับทลายนี้แล้ว สมมติเราเก็บทลายนี้เนาะนะครับ วันนี้นะครับ รอบอาทิตย์นี้เก็บทลายนี้นะครับ ทลายอื่นมันยังไม่สุก อาทิตย์ต่อไปก็ยังมีทลายนี้ให้เก็บนะครับ สมมติว่าทลายนี้เก็บไปแล้ว อาทิตย์ต่อไปก็มีทลายนั้นให้เก็บนะครับ เวียนไปนะครับ คือได้เก็บทุกเดือนนะครับ ปกติปาล์มเนี่ย ตัดเดือนละสองครั้งนะครับ เดือนละสองครั้ง แต่ถ้าปาล์มมันสมบูรณ์เนาะนะครับ หรือมันสุกเร็วก็ช่วงหน้าฝนนี่จะสุกเร็วก็อาทิตย์ละครั้งนะครับเนาะ ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการนะครับ ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการเนาะ แล้วใครสะดวกที่ว่าไม่ค่อยมีเวลาก็เดือนละสองครั้งนะครับ เดือนละสองครั้ง เห็นไหม มันก็ยังมีให้ตัด ให้ตัดทุกเดือน แล้วก็ตลอดปีนะครับ นี่คือข้อดีของปาล์มนะครับ ข้อดีของปาล์มนะครับ คือตัดทุกอาทิตย์นะครับ ตัดทุกเดือนนะครับ แล้วก็ตลอดปีนะครับเนาะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ